สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข้อคิดดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สอนลูกดีมาก พ่อแม่สอนน้องปราบ ทายาทฟาร์มโชคชัย อยากได้อะไรให้หาเงินใช้เอง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าอยากได้อะไรต้องทำงานแลกบ้าง รวมถึงจะได้เข้าใจการทำงานทุกๆส่วน เพื่อจะได้เติบโตดูแลธุรกิจได้ในอนาคตอีกด้วย โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับสำหรับน้องปราบ ลูกชายสู่ขวัญบุญกุล ตอนนี้คุณแม่สู่ขวัญบุญกุลกำลังฮอตกับผลงานพิธีกรนิตยสารแพรว ที่เธอจะพาชมเสื้อผ้าแฟชั่นมากมาย พร้อมกับวลีฮิตที่ว่าของมันต้องมี วันนี้นะครับ เราจะขอพาทุกคนไปส่องภาพลูกชายสุดที่รักของคุณแม่สู่ขวัญกันบ้าง นั่นก็คือน้องปราบบุญกุล ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว มีลูกชายโตเป็นหนุ่มขนาดนี้ แต่คุณแม่ยังสวยไม่เคยเปลี่ยน หากจะพูดถึงผู้ประกาศข่าวในดวงใจของใครหลายๆคน คงไม่มีใครไม่รู้จัก อดีตผู้ประกาศข่าวสาว สู่ขวัญบุญกุล หลังรับหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับนิตยสารแพรว ทำรายการพาสาวๆไปช้อปปิ้ง เป็นที่มาของวลีเด็ดของมันต้องมี ทำให้ในตอนนี้นะครับ พี่ขวัญกลายเป็นเน็ตไอดอลขวัญใจสาวๆไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นคุณแม่ที่ทั้งสวย รวย เก่งครบสูตรแม่ยุค สองพันยี่สิบ จริงๆเลยนะครับ สำหรับอดีตผู้ประกาศข่าวคนดัง สู่ขวัญบุญกุล ที่ผันตัวไปทำรายการบนโลกออนไลน์ จนดังเป็นพลุแตก มีวลีเด็ดเก๋ๆเป็นของตัวเองว่า ของมันต้องมี ด้านบทบาทคุณแม่ของเธอก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะแม้ว่าลูกชาย น้องปราบ จะเป็นทายาทพันล้านของฟาร์มโชคชัย แต่ก็ยังมีภาพไปทำงานในฟาร์มของครอบครัวให้เห็น เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ดีเลยทีเดียวแล้วครับ ส่วนอีกคนที่เราจะไม่กล่าวถึงคงไม่ได้ นั่นก็คือคุณโชคบุญกุล สามีของคุณสู่ขวัญบุญกุล ซึ่งได้เผยว่าแม้จะเป็นเจ้าของฟาร์มโชคชัย แต่ไม่ได้ spoil ลูกสักนิด ฝึกลูกชายคนเดียวให้รู้จักคุณค่าของเงิน ส่วนทั้งครอบครัวต้องหาเงินร่วมกัน น้องปราบบุญกุล เป็นลูกชายของคุณแม่สู่ขวัญบุญกุล และคุณพ่อโชคบุญกุล ทายาทนายโชคชัยบุญกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัย แม้ว่าน้องปราบ ลูกชายสู่ขวัญบุญกุล และคุณพ่อโชคบุญกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัย จะเป็นลูกชายคนเดียว หัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อคุณแม่ แต่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยเลี้ยงลูกแบบคุณหนู ติดหรูตามใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่ตรงกันข้าม กลับสอนให้ลูก รู้จักคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ ล่าสุดนะครับ คุณโชคบุญกุลได้ออกมาเผยว่า ในตอนนี้ทั้งครอบครัวสามคนต่างช่วยกันทำมาหากิน ทั้งคุณโชคเองก็มีกิจการในมือ เดินเข้าบริษัทนั้นออกบริษัทนี้ ส่วนคุณสู่ขวัญก็มีงานเป็นพรีเซนเตอร์ งานแฟชั่น ส่วนน้องปราบนั้นพอปิดเทอมก็ให้ไปทำงานค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำ เพื่อแลกกับการซื้อเกมบน iPad อยากได้อะไรต้องทำงานเอง ให้รู้คุณค่าและที่มาของเงิน น้องปราบได้ช่วยเหลืองานในฟาร์มมากมาย ทั้งเลี้ยงแกะ ตัดหญ้า ดูแลม้า เก่งและเท่สุดๆ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี น้องปราบก็มีความสามารถขี่ม้า ขับรถ เอ ที วี ล่าสุดขับรถกระบะได้แล้วด้วย นอกจากนี้นะครับ คุณโชคยังเผยภาพของน้องปราบที่ขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรขึ้นบ่า และใส่เสื้อผ้าแบบชาวนาชาวไร่จริงๆ จนมีหลายคนชื่นชมถึงการเลี้ยงลูกของบ้านนี้ ที่แม้ว่าจะมีเงินมากมาย แต่ทุกบาทที่หามาได้ก็ไม่ง่ายเลย ภาพจากอินสตาแกรมโชคบุญกุล ฟาร์มโชคชัย เชื่อว่าหลายคนนะครับ จะต้องนึกถึงใครไปไม่ได้ นอกจากคุณโชคบุญกุล กับภรรยาสาวแสนสวย คุณสู่ขวัญบุญกุล ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่าชื่นชมมาก กับการเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัวอย่างน้องปราบ ให้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างสมถะ และได้ทำความรู้จักกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง คงไม่มีปัญหาอะไร สิ่งของบางอย่างก็สามารถซื้อได้อย่างสบายๆ เพราะเป็นถึงทายาทของฟาร์มโชคชัย แต่บอกเลยว่าการเลี้ยงลูกของพ่อโชคและแม่สู่ขวัญนั้น ไม่ได้เลี้ยงแบบสปอยลูกแน่นอน เพราะถ้าหากลูกอยากได้อะไร ต้องทำงานแลกกับเงินเท่านั้น ดังเช่นรูปภาพที่พ่อโชคได้โพสต์ลงอินสตาแกรม คือน้องปราบต้องไปทำงานแบกหญ้ากองใหญ่ในฟาร์ม เพื่อเอาค่าแรงไปซื้อเกมบน iPad ที่อยากได้ เรียกว่าเป็นวิธีการสอนลูกที่ดีจริงๆเลยนะครับ เพื่อให้ลูกได้รู้จักคุณค่าของเงิน ไม่ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย สอนให้ได้เรียนรู้จักความลำบาก ถือเป็นภาพที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก อินสตาแกรม โชคบุญกุล หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ